ทีม 3 โปรเจกต์ 6 วิสาหกิจเพื่อสังคมกับบทบาทผู้ประกอบการธุรกิจไทย แนวคิดเกี่ยวกับวิสาหกิจเพื่อสังคม วิสาหกิจเพื่อสังคม คือองค์การที่มีการดำเนินงานกิจการ คนหรือสังคมและโลกหรือสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กล่าวคือเป็นการดำเนินงานที่คำนึงถึงผลกำไรหรือผลตอบแทนทางธุรกิจ ในขณะเดียวกันก็ประสานความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอันส่งผลดีระยะยาว โดยในวิสาหกิจเพื่อสังคมนี้จึงมีลักษณะเป็นองค์การแบบผสมที่อยู่ตรงกลางระหว่างองค์การที่แสวงหาผลกำไรและองค์การที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมเป็นไปได้อย่างพึงปรารถนา คุณลักษณะสำคัญของวิสาหกิจเพื่อสังคม เป็นกิจการที่ตอบสนองพันธกิจทางสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยใช้รูปแบบของธุรกิจในการดำเนินงานและสร้างรายได้ ผลกำไรที่ได้มาจากการดำเนินงานจะถูกนำไปใช้เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งทางธุรกิจและการแก้ไขปัญหาสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ผู้ด้อยโอกาส อีกทั้งยังมุ่งลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เชื่อมโยงการดำรงชีวิตของพวกเขา ในประเทศไทยรัฐยังมีแนวนโยบายที่จะส่งเสริมให้วิสาหกิจเพื่อสังคมมีธรรมาภิบาลในกระบวนการบริหารจัดการ
กรณีศึกษา 1 ชุมชนท่องเที่ยวบ้านแม่กำปอง เกิดจากในอดีตคนในชุมชนประสบปัญหาขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค อีกทั้งอาชีพทำเมี่ยง ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้าน ประสบกับภาวะถดถอยทำให้ต้องมีการวางแผนอาชีพอื่น ๆ มาทดแทน ในขณะเดียวกันต้องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมวิถีชีวิต และศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน เพื่อให้เกิดความสมดุลและยั่งยืนในการพัฒนา จึงได้จัดตั้งเป็นชุมชนท่องเที่ยวขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาอย่างยั่งยืน แนวทางในการดำเนินงานและพัฒนาศักยภาพได้แก่การเร่งแก้ไขจุดอ่อนต่างๆ ของชุมชนด้วยการจัดวางแนวทางและกฎระเบียบในการดำเนินงานให้ชัดเจนขึ้น และผลักดันให้คนในชุมชนยึดถือปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ ในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนที่ได้มาตรฐาน และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถให้บริการได้ตลอดปี โดยไม่ขึ้นกับช่วงเทศกาลหรือฤดูท่องเที่ยว รวมทั้งการพัฒนารูปแบบและคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนให้สูงขึ้น เพื่อการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น และการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกชุมชนและเยาวชน ให้ทันกับการขยายตัวของการท่องเที่ยวในชุมชน
2. สิงห์ปาร์คเชียงราย เดิมมีชื่อว่าไร่บุญรอด ซึ่งใช้พื้นที่สำหรับปลูกข้าวบาร์เลย์เพื่อนำไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตเบียร์ ต่อมาได้เปลี่ยนมาเป็นที่ปลูกชาและทำการเกษตรแบบผสมผสาน รวมทั้งพัฒนาเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมที่มุ่งหวังช่วยแก้ปัญหาความยากจน ป่าไม้ถูกทำลายและการขาดแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นในจังหวัดเชียงราย ในขณะเดียวกันยังมีเป้าหมายเพื่อการสร้างสรรค์สังคมที่ดีและพัฒนาอย่างยั่งยืน แนวคิดในการดำเนินกิจการของสิงห์ปาร์คคือการเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม 3. เมืองโบราณ เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งทางศิลปวัฒนธรรม ภายในพื้นที่ได้รวบรวมปราสาท พระราชวัง วัด สถาปัตยกรรม ประติมากรรมที่สำคัญของแต่ละภาคในประเทศไทย นำมาแสดงให้นักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชม โดยมีทั้งที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการชมและไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม สิ่งก่อสร้างต่างๆ ในพื้นที่ที่สร้าง จำลองตามแบบของสถานที่จริง สร้างตามบันทึกหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือรื้อถอนมาจากสถานที่จริง ส่วนที่ 3 ข้อเสนอเพื่อการนำมาใช้ 1. รัฐบาลหน่วยงานภาครัฐ ควรให้การสนับสนุนและส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมด้านการท่องเที่ยวอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ ในระดับนโยบาย ระดับปฏิบัติการในด้านต่างๆ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแก่วิสาหกิจเพื่อสังคม ในด้านการพัฒนาความรู้และเพิ่มพูนทักษะของผู้ประกอบการ โดยเฉพาะด้านการตลาด และการเงิน การบริหารจัดการ อีกทั้งควรส่งเสริมหน่วยงานภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนสินค้าและบริการของวิสาหกิจเพื่อสังคมในลักษณะเครือข่าย ตลอดจนส่งเสริมการนำเทคโนโลยีสื่อสารสังคมออนไลน์มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 2. สถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภาครัฐ ควรสนับสนุนให้มีการศึกษาวิสาหกิจเพื่อสังคมด้านการท่องเที่ยวกรณีศึกษาอื่นๆ เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องนี้ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น รวมทั้งควรทำการวิจัยนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้กับวิสาหกิจเพื่อสังคมด้านการท่องเที่ยวให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและช่วยเพิ่มศักยภาพของวิสาหกิจเพื่อสังคมด้านการท่องเที่ยวให้สามารถดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น